พอได้แล้วมั้ง ดื่มไปก็ไม่ช่วยสถานการณ์ดีขึ้นหรอก
ผมไม่รู้แล้วว่าผมต้องทำยังไงต่อ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดมันถูกหรือเปล่า
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันหนึ่งคุณอาจไม่เชื่อในสิ่งเดิมอีกต่อไปแล้ว ซึ่งผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ทำไมคุณถึงตัดสินใจเดินออกมาจากป่า
เพราะความจริงไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมคิด ผมเคยหวังว่าจะถูกรับไปเป็นลูกของใครสักคน แล้วก็ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว ซึ่งพวกเขาจะไม่มีวันทิ้งผมเหมือนพ่อแม่แท้ๆ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นแค่ผลประโยชน์ ผมก็เคยรู้สึกเหมือนคุณ ผมรู้ดีว่าป่าทำได้แค่ไหนเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่เขาต้องการ ผมจึงตั้งใจออกมาเพื่อที่จะกลับไปถอนรากถอนโคนวงจรอุบาทที่ป่าทำให้หมดไป จะได้ไม่มีเด็กคนไหนที่ต้องกลายเป็นเหยื่อ จะได้ไม่มีใครถูกหลอกใช้เพราะความรักอีก คุณยังเลือกได้นะเว เลือกได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born and we know We go together. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hold on together. Let's go, let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go, let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.